เดี๋ยวต่อไปจะพาไปฟังเสียงเจ้าชุดตัวนี้นะครับ โดยของลูกค้านำมาเองนะครับผม สวัสดีครับ ผมช่างเปรมนะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับถึงชุด 2x2 นะครับ ของทุกอย่างนะครับ ลูกค้านำมาให้เองเกือบทุกชิ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกลำโพงนะครับ ดอกกลาง ดอกแหลม แล้วก็ดอกเบสนะครับ รวมไปถึงนะครับ ชุด power ลูกค้าก็นำมาเองนะครับ แต่ว่าปีกับมิกเซอร์ แล้วก็สายสัญญาณต่างๆนี่ลูกค้าสั่งทางช่างเปรมจัดให้นะครับผม ก็วันนี้ก็จะได้รีวิวเสียงให้ฟังนะครับ ด้านหน้าของตู้กลางแหลมนะครับ ใบนี้ก็จะติดโลโก้ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นตู้ 6.5 นิ้วทรงคอลัมน์นะครับ ผมดอกกลาง 2 ดอกแล้วก็ดอกแหลมอีก 2 ดอกแบบนี้นะครับ ตู้เปล่ามีขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานดิบงานสำเร็จหรือว่างานพร้อมฟังก็มีนะครับ ผมสนใจก็ทักทายสอบถามกันมาได้นะครับ อันนี้ทั้งชุดนะครับทำจากไม้อัดแท้เกรดเอตาภูเขานะครับ ตู้เบสเป็น 20 มิล ส่วนตู้กลางแหลมเป็น 15 มิลนะครับ ตู้เบสตัวนี้นะครับเป็นสูตรออเดอร์ 6 ขนาด 12 นิ้วนะครับ ดอกที่ลูกค้านำมาจะเป็นดอกแม่เหล็ก 2 ชั้น 180 นะครับผม ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการต่อสายแล้วก็ไปฟังการ test เสียงพร้อมกันครับ ส่วนสายสัญญาณนะครับ ลูกค้าสั่งสายเส้นละ 5 เมตรจำนวน 4 เส้นนะครับผม สีแดงผมจะทำเป็นสายเบสนะครับ เสียบเข้าหลังตู้เบสครับผม ปึ๊บเสียบแล้วหมุนขวานะครับ เสียบหมุนขวา ส่วนด้านหลัง speakon ด้านหลัง rack นะครับ เราจะเสียบรูข้างล่างด้านขวาครับ วางไว้ก่อนนะครับผมเส้นแดงอีกเส้นหนึ่ง มาเสียบเข้าหลังตู้ครับ หมุนขวา ครับตัวนี้ก็มา แถวล่างนะครับ หมุนขวาวางไว้ก่อน ส่วนนะครับสายเสียงกลางนะครับ จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ นี่ครับสองรูบนปึ๊บ ตัวนี้นะครับใช้ทั้งไฟแบตแล้วก็ไฟบ้านได้นะครับ แต่วันนี้เราจะ test ด้วยการใช้ switching นะครับ 180 แอมป์นะครับ ไฟบ้านทำสัญลักษณ์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับสีแดงคือบวกนะครับผม สีดำก็ลบนะครับ ต่อไปนะครับพระเอกของเรานะครับ คือมิกเซอร์ตัวนี้นะครับ ผมมีขายนะครับนี่ครับตัวอย่างนะครับผม มีอยู่ประมาณล็อตนี้มีประมาณ 20 ตัวนะครับ ใครอยากได้ก็สอบถามราคามาได้นะครับแต่วันนี้จะพาไปฟังเสียง เจ้าตัวมิกเซอร์ตัวนี้นะครับผม ต่อไม่ยากนะครับ ใครซื้อไปผมมีสายให้นะครับ เนี่ย เสียบออกจากตรงนี้เลยครับผม นี่ main out นะครับ LR เอาวางไว้ก่อน แล้วก็ไปเสียบ อันนี้ใช้แบตได้นะครับ หรือว่าจะใช้อะแดปเตอร์เสียบไฟฟ้าก็ได้ ตอนนี้เราก็ต่อสายสัญญาณเกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะเปิดเชื่อมต่อนะครับ โทรศัพท์กับมินิมิกเซอร์ตัวนี้เพื่อเล่นเพลงแล้วก็เพื่อพูดไมค์นะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้พูดใส่ ไมค์ไมโครโฟนตัวนี้นะครับ ผ่านกับมินิมิกเซอร์ตัวสีขาวนะครับ แล้วก็เปิดเอฟเฟกไปนิดนึงนะครับ ให้มันมี Echo นะครับ Echo นะครับผม เดี๋ยวต่อไปจะพาไปฟังเสียงเจ้าชุดตัวนี้นะครับ โดยของลูกค้านำมาเองนะครับผม โดยเพลงดีใส่นะครับเขาก็จะใส่รถแห่ของพี่โจสักกลินคือเก่านะครับผม ไปฟังพร้อมกันเลยครับ เปิดพอดีพอดีนะครับผม
ไอ้ผู้เคยเป็นแฟนเขา ในนามของผู้บ่าวเก่า เคยเป็นเงา ใจน้องเมื่อก่อน หนีไปอักกินสิ้นตอน ป่าให้น้องต้องตอน ให้นอนเศร้าอยู่เป้าได้ หลากหลายไทยของยองมองเพลิน นางอยากเซินไปกำสีสะเกตคำบ้านอีแม่เพื่อเซอร์ไพร แม่นย้อนอดีตเก่าได้
อย่าลืมใส่หูฟังทุกครั้งนะครับ ฟัง test เสียงของช่างเปรมนะครับ
พบหน้าแฟนเก่าแล้วเป็นเงาเงาในใจทุกทีบ่ทราบก็มียังดีหลายปีแล้วแม้แต่ลืมบ่ได้ ก็รู้เต็มอกเขาตกเป็นของผู้สาวคนไทยเสน่ห์เธอแรงเราแข่งบ่ไหวแฟนเราเลยกลายไปเป็นของเขา ย้อนรอยอดีตจิตใจมันลอยทำให้หำหอผู้บ่าวเก่า ปีเดือนเคลื่อนการเติมเติมบ่ลืมเป็นกบเป็นเขาบังเอิญเจอเขาเราสองเคย หัวใจสะท้าน สะอื้นสะอ หวานแมวแต่ละก็หวานเวอหวานเวอ หวานเวอยังไปเจอสาวสาวให้เขาเก็บป่ายังมาพอพบเจอฟ้าเรื่องใด แล้วเด้อยังสิมาเบลอใจ อ่อน เป็นทรงกันเพิ่นมาเจอแฟนเก่า ไปส่องเงาเงามาเข้าลา จอ แค่หนึ่งเป็นนิดติด
ครับผมใครสนใจมีอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับ ส่งมาให้ทำได้นะครับผม บวกค่าแรงค่าตู้ค่ายางเพิ่มไปนะครับ ส่วนรายละเอียดก็คุยกันทางโทรศัพท์หรือว่าทางแชทอีกรอบนึงนะครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ